สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการแห่งความสนุกนะครับ กับผมเฟรมคนเดิมนั่นเองฮิวขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีโปรแกรมนะครับที่จะมาใช้นั่นก็คือ NoxPlayer นะครับเล่นจาก พี ซี นะครับในเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้เขามีการอัปเดตนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหอัปเดตนี่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมได้อย่างฟินมากๆเลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับที่เขาอัปเดตก็คือเขาเพิ่มปุ่ม macro นะครับหรือเป็นคีย์ลัดนั่นเอง คือปุ่มเนี้ย ก็คือใช้ในการโจมตีแบบ multi-touch นะครับ เข้าไปในที่แผงควบคุมของแป้นคีย์บอร์ดหรือ ที่คีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผม แล้วก็เขามีการปรับปรุงนะครับแผนควบคุมเนี่ยที่แป้นเนี่ยหรือคีย์บอร์ดเนี่ยเพื่อใช้สำหรับเกม MOBA หรือโดยเฉพาะเนี่ยพวกเกมแนว Mobile Legends หรือ พวกอะไรนะเอ่อ อาร์ วี อะไรอย่างงี้ครับโอ้โหรับรองว่าฟินแน่นอนนะครับ สามารถปรับนะครับขอบเขตในการโจมตี และใช้เมาส์เนี่ยในการคลิกได้อย่างแม่นยำมากขึ้นด้วย โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็เขายังแก้ปุ่มนะครับบอสนะครับหรือ boss key นะครับใน NoxPlayer เนี่ยที่มักจะซ่อนไว้โดยอัตโนมัติเนี่ยหลังจากปิดใช้งานใช่ไหมครับเขาก็แก้ไขใหม่นะครับให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือเขาแก้บั๊กต่างๆนะครับทำให้โปรแกรมเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้น เรียกได้ว่าใช้แล้วเนี่ยแบบโอ้โห รับรองว่าต้องพบแต่ความสนุกสนานแน่นอนนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปชมเกมกันดีกว่านะครับผม แล้วเราก็อยู่ในเกม Heroes of Warfare นั่นเองนะครับ เอาละเราจะมาทดสอบนะครับในโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ลองตั้งคีย์อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า สุดท้ายนะครับตัวเกมต้องดูด้วยนะครับ บางเกมมันคิดว่าเป็นโปรอะไรอย่างนี้นะ มันช่วยของเราได้เยอะนะครับ แต่ว่าเกม MOBA เนี่ยมันจะ support ได้ดีกว่านะครับ เป็นเกมพวกแนว เอฟ พี เอส นะครับ เราก็ต้องแบบมาฝึก ความเคยชินสักนิดนึงนะครับผม แต่ว่าพอผมเล่นไปสักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเออเนี่ยถ้ากระตุกเนี่ยผมว่าต้องลองดูนะครับ สเปคเครื่องอาจจะมีผลด้วยนะครับ แต่ผมว่าเออมันก็ lag แหละอ่าแต่อาจจะเราอาจจะยังไม่เห็นนะครับ พอเราเล่นบน พี ซี เพราะว่ามันอาจจะเสถียรกว่านะครับ ผมว่าความแรงของเครื่องก็มีส่วนนะครับเอาค้างค้างนี่ไง lag จัดนะครับ มันก็มีบ้างนะครับ อันนี้คือเราโดนลุมเรา lag นะครับ แต่เราฟันแบบฟันเละอะไอ้ชัวอาเช่อาเช่เห็นไหมไอ้เออเออสุดยอดสุดยอดนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้รับประสบการณ์ที่มันนะครับ แล้วก็เต็มอรรถรสแห่งความสนุกนะครับ ในเกม แนว เอฟ พี เอส นะครับบอกบอกเลยนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอป ตัวแอปนะครับ ที่จะลงใน พี ซี เล่นเกมใน Android นะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและกดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ พูดคุยกันสนุกสนานด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า